บัว บัวเห็นโซ่ไหมบัว โซ่บัวไปไหนวะ หาโซ่บัวอยู่ บัว อืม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  เอาละคึกแล้ว คึกแล้วคึกแล้ว พี่น้องคึกแล้ว นี่มันท่าอะไรลูกนี่มันท่าพังกล้องนี่หว่า อืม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  เอ๊ะโซ่บัวอยู่ไหนเนาะโซ่บัว เอาอันนี้ไปก็ได้มั้ง เอาโซ่เส้นนี้ไปก็ได้มั้ง ก็ ใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยว ปลดปล่อย เดี๋ยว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 เรียกกันเรียกกัน เดี๋ยวเรียกกัน จิกรูจิกรู จิกรู เฮ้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  เฮ้ดูดูดูเปิดมาเสียเปิดมาเสีย อย่าลีลาขอร้อง เปิดหน่อยเร็วเฮ้ยอย่าไปกินลวด บัว เฮ้ยมันจิ้งจกด้วยลูกด้วย เฮ้ยชึบเฮ้ย เฮ้ย ทำไง เออเอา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 เดี๋ยวเอามือดันด้วย โอ้ไม้กระสันก็เจ๊งละ เฮ้ยเฮ้ย ดันออกมาแล้ว โอ้ยไม้กระสันไหม เอ้ย เอ้ย เอ้ยถอยถอยถอย มาดิมามามา เด่นเด่นเด่นเฮ้ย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 โอ้โหเปิดแล้วโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย โอ้รีบเลย ขังก่อนขังไว้ก่อน เช็ดแท้ชื่นเช็ดแท้เช็ดแท้ เดี๋ยวปิดด้วยก่อน อุ๊ย อะไรเนี่ยเห็นแค่ครึ่งตัวก่อน ชิดบอกเอาอีกแล้ว เปิดมาแป๊บนึงนะ ไม้กระสันรุ่นนี้มัน มันเอาแต่ใจนะเนี่ยดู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 นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ไม้กระสันรุ่นรุ่นนี้นะครับ มันต้องทำแบบนี้นะครับดูนะ เปี้ยงนี่ครับ แล้วดูแม่แม่มันจะใช้งานได้เลยปกตินะ มัน สูตรไหนไม่รู้นี่ ต้องทำทำอย่างนี้จริงๆนะ ดีๆไม่ชอบนะครับ เฮ้ยเฮ้ย คนนะคนนะเฮ้ย นั่นเห็นไหม ใช้งานได้นะเออนี่นี่มันเรื่องจริงนะครับระบบ ระบบกระแทกนะถึงจะใช้งานได้ เห็นว่าระบบผมจะโม้ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วผมก็เลยเฟี้ยงลงดินเอามาใช้ใหม่เออใช้ได้เฉย ระบบนี้ ผม พังๆเร็ว ใจเย็นบัวเฮ้ยไหนหน้าลูกชายอยู่ไหนวะเห็นแต่ขาเว้ยโอ้ยมีแห้งดีได้ขึ้นแล้ว ไหนดูหน้าสิ หน้าอยู่ไหนเอ้ยฟิน โอ้ดูสิ อาทิตย์แหม ชินบอกโอ้ยเอามันมาให้อย่างวะ เอามันหนีไป มึงอ่ะมันน่ะมันน่ะเอ้ยคึกดิไปน้องนะว่าว่าน่ะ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  ว่าน่ะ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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อะจืบแม่ เออดูหน้าตาเขาหน่อยสิ โอ้มีแห้งดี อะจื้ยหล่มซะเนาะ วัวคึกทำแบบไหน สอนวัวไงวัวคึกทำแบบไหนแน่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 โอ้โอ้ดูลูกชายแม่แม่สิโอ้โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ ฉันคิดว่าบัวบานชอบความเจ็บปวด โอ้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  อย่ามาหามเด้อป่าเด้อ อย่ามาหามเด้อ อาทิ พี่น้องเขาจะเล่นกัน อาทิโอ้ตายตายโอ้ล้ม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 ทำอะไรกันอ่ะ เอ้ยทำอะไรโอ้โอ้ นาเล่นนาเล่นไม่เห็นบ้า มันนะมันหนาวนะ อ้าว บัว อืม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  เอ้ยเนาะเอ้ยเนาะเอ้ยเนาะเบิ่งนะ เออป้าหันตูดให้ป้า บัวแทงตูดป้าเด้อเห็นอย่างงี้เนี่ย นั่นไง อย่าเด้อป้าเด้อ แต่เฮ็ดป้า บอกบัวชื่นบอกจะทำป้า อืมอืมโอ้โหชนเข้ากลางตูดเลย เออทุกวันนี้เริ่มรุนแรงขึ้นรุนแรงแบบว่าไม่ใช่ไม่ได้ใช้งานนะใช้หัวชนเลยเงี้ย เออดีมากชื่นดีมากนี่ดู วิวมันเท่เลย แงนแงนยกหลอน แงนแงนแงน เอาให้บัวแก้ไขซิมเมื่อวาน นี้ก็ เจียวพังไปแล้ว แงนแงนแงนนั่นคือยกล้อครับแม่ยกล้อเลียงด้วย ยกล้อเลียงหมายความว่า เอ่อยกล้อแล้วก็ ขี่ไปไกลๆเลยโอ้โห เหนื่อยไหมลูกไม่เคยเหนื่อยครับกับเรื่องนี้ เรื่องอะไรเรื่องกินนะครับ ไอ้ไอ้บัว นักเรียนเหมือนเกิน เงี้ยเงี้ย เงี้ยโอ้โห หืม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  เจ๊อย่าหันด่างให้บัวว่ะเจ๊บัวก็แทงเล่นหรอ เจ๊ก็ไล่มานะ เงี้ยดูดูดันดัน ดันโอ้ยดันดันชื่น เงี้ยอ้าวไปชนไปชนต้นหญ้าอีก โอ้โหดีซะเหลือเกิน บัวป้าบัว โอ้โหสู้กับป้าครับดูอะป้าก็เอาจริงนั่นน่ะเออชื่นจับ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 โอ้ชื่นจะเอาขึ้นบ้างครับผมพี่น้อง นี่ขึ้นบ้างเลย ชื่น หางวัวนะน่ะ ทุบตาหางขาดเลยลูก ไอ้ชื่นแทงเข่านิดนิด อืมอืม ขชึบขชึบขชึบชื่นบอกนี่ขชึบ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 โอ้โหคอเคลียร์กันละ อ่าเล่นด้วยกันดีๆลูกอย่าตีกันเออนั่นแหละเออนั่นแหละบัวเองนอนนั่นแหละเออชื่นเหยียบเลย ไอ้โนนเหยียบแล้วไอ้โนนเนี่ย โนนไม่สนนะ อ่ะลูก โนนไม่สนนะลูกโนนเนี่ย อะไรไปชื่นกดเลยลูกอย่าให้บัว บรรยานเด้อ ไม่ได้กลัวเด้อบอกไว้ก่อน วายบัวบัวตัวแตกพี่น้อง เสร็จแท้เองลุกไม่ขึ้นแล้วเจอท่านี้ของ เจชื่นเข้าไป ถ้ากดบัวไว้ไม่ให้ลุกนี่เป็นไงล่ะ เออแม่บอกมันใช่ลูกชายฉันละ ลูกชายฉันดื้อนะครับ บางท่านก็บอกว่าเออลูกเราดื้ออยู่แล้วเนี่ย ก็ลูกเราเป็นแบบนี้นะ รักในสิ่งที่บัวเป็น นี่ครับผม โดนชื่อเล่นไป บอกลูกชายฉันก็ดื้อ ใครมาก็ทำใส่ วันนี้ก็ปกตินะครับน่าจะเป็นตอนตอนสิบเอ็ดโมงมั้งไฟมา ชื่นเตะเสยคางลูก เสยคางแล้วปัดเสยงาเลย อาชีพอาชีพลุกขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเอาคืน หันดักมาเดี๋ยวนี้ ได้กินไหม อืมบัว ดูครับเล่นกันอีกแล้ว หันดากมาเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากเจ็บตัว จะหันมาไหม หนึ่ง สองสามจะไปเองโอ้โหนึกว่าจะแน่ นึกว่าจะแน่เดี๋ยวไปจิ้มจิ้มเขาอีกนะ ไปจิ้มจิ้มเขาอีกนะ บัวไปจิ้มเขาลูก ผมจองฉีดวัคซีนแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้จองฉีดไอ อะไรนะ อะไรที่ผมจองฉีดซิโนฟาร์มมั้ง ไม่รู้วัคซีนจะมาตอนไหนแต่พอเปิดให้จอง ติดเยอะเลยก็ ไม่ไม่เข้าใจ ทำไมไม่ซื้อดีๆมาก็จบ เอาเตะต่อ พูดถึงเรื่องวัคซีนแล้วเครียดนะครับ อาชืบอาชืบ เตะโอ้โหชื่อก็ตดนะฮะให้แม่ อุ้ยเดี๋ยวไปหาโซ่มามัดบัวก่อน เฮ้ย อย่าทำอะไรกล้องฉันนะพวกเองสองคน บัวมาเล่นกับโนไหมลูก ฮะ โอ้ ขนาดนอนยังแทงเขา เดี๋ยวพาบัวไปเล่นกับ ชื่นใจก่อนนะเอ้ยไปเล่นกับ <laughs> เอาอื่นมาเล่นด้วยเออเตะหัวไอ้บัวเลยนี่หมันไส้อืม อืมไม่มีขนาดก็จะเอาขนาดมากดน้องนะดูชื่น นี่กดหัวไอ้บัวเลยนี่เน่นี่เน่นี่เน่นี่โอ้โหชื่นขึ้นเองครับวันนี้ บอกรับหน้าที่เป็น โอ้โหผู้ใหญ่สมพรมา ได้ยินเสียงรถตาสมพรครับ อ่า ก็จะทำใส่ตาสมพรนะครับ มาบัวมาเร็ว เดี๋ยว พาบัวไปเล่นกับนาโนก่อนนะอืมดูไปหาเรื่องเขาไปทั่วเลยบัวเอ้ย อืม ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ไปเล่นกับ โนก่อน สวัสดีครับ